สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการโหนกระแสคุณผู้ชมครับกระแสวันนี้แน่นอนฮะเรื่องราวของคนหลงป่า6วันรอดชีวิตกลับมาได้พร้อมกับสุนัขอีก3ตัวฮะไปอยู่กันยังไง6วันนะฮะออกมาไม่ได้คุณผู้ชมครับสุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่ทหารเอาคอปเตอร์ไปรับกลับมาได้นะครับ ล่าสุดนี่ออกมาก็เดี๋ยวต้องไปเดินทางเพื่อที่ไปแก้บนละแต่วันนี้แวะมาที่รายการของเราก่อนนะฮะมาพูดคุยถึงเรื่องของสติที่เขามีกันทำให้เขารอดตายมาได้ครับ วันนี้พูดคุยนะฮะกับคุณแดงคุณวิโรจน์นะฮะรวมถึงคุณรัตน์นะฮะ3คนนี้หลงป่าอยู่นะครับอีกท่านหนึ่งนะฮะลูกสาวของทางคุณแดงแล้วก็ทางคุณวิโรจน์นะฮะมานั่งอยู่ด้วยนะครับสวัสดีทั้ง4ท่านครับ ทางฝั่งนี้คุณแดงนะฮะวิโรจน์คุณรัตน์แล้วก็น้องเจนนะหรือน้องฟ้านะฮะเรียกน้องฟ้าก็แล้วกันเพราะไม่ได้มากับนุ่นกับโบอย่าเรียกเจนเลย เอาเรียกฟ้าแล้วกันนะโอเคครับเอ้าโอเคมาถามทางฝั่งของเรื่องราวที่เกิดขึ้นก่อนอยู่ดีๆไปติดป่าไปหลงป่าได้ยังไงฮะพี่แดง
เข้าไปหาเห็ดค่ะ แล้วก็เดินเข้าไปข้างในป่าลึกๆ
ทำไมถึงต้องไปหาเห็ดครับป้า
ป่าข้างใน ก็จะเอา
เอาพี่ดีกว่าพี่ดีกว่านะ
ก็จะเอามาทำกับข้าวอะค่ะ
อยากกินเห็ด
จ้ะ
ทำไมอยู่ดีๆมันนึกถึงอยากกินเห็ดขึ้นมา
อ๋อเห็นเข้ามาขายอะค่ะ
มีคนเอามาขายเห็ดเนี่ยเอามาขายก่อนแล้วเรายังไง
จ้ะ ก็ชวนแฟนแล้วก็ พี่สาวแต่หลานอีกคนเขาเห็นว่าจะไปเก็บเห็ดกันเขาก็เลยขอไปด้วย
ครับคือเขาเอาเห็ดมาขายแต่เราเนี่ยไม่ซื้อ
จ้ะ จ้ะ
เพราะมันแพงหรือไงหรือไม่มีตังค์
มันแพง
มันแพงใช่ไหมก็เลยไม่ซื้อก็เลยอยากกินเห็ดก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเข้าป่าไปหากันเองนี่คือที่มาเลยที่มาที่ไปคืออยากกินเห็ดเพราะมีคนเอามาขายแต่ไม่มีตังค์ซื้อเลยเข้าป่าไปหาเห็ดเองหลังจากนั้นต้องถามอย่างนี้เข้าไปเนี่ยธรรมดาเราเคยเข้าไปในป่าแห่งนี้ไหม
ค่ะ เคยค่ะ
ป่านี้ชื่ออะไรฮะ
ป่าลำพาดเป็น อยู่ที่หลังเขา
ป่าอะไรนะ
ป่าลำพาดค่ะ
ป่าลำพาด
จ้ะ
อยู่ที่จังหวัดพิษณุโลก
จ้ะ
ถูกไหมฮะพิษณุโลกนะป่าลำพาดนะฮะ หลังจากนั้นเข้าไปกัน4คนมีพี่แดงมีสามี
ครับ
นะฮะแล้วก็มีพี่สาว ถูกไหมครับแล้วก็อีกเด็กอีกคนอายุเท่าไหร่นะฮะ
13
13ค่ะ
ชื่ออะไรนะ
น้องโบ๊ทครับผม
น้องโบ๊ท
น้องโบ๊ทนะฮะพูดดังๆได้เลยนะไม่ต้องกลัวผมนะผมไม่กัดนะ
จ้ะ
<laughs> อ่ะโอเคบอกไปกับน้องโบ๊ท4คนเข้าไปในป่ากันหลังจากนั้นเป็นยังไงครับ
ก็เข้าไปเก็บพอได้บ้างแล้วแล้วก็เดินไปต่อไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ก็ชวนกันกลับ จ้ะจะย้อนกลับ แต่ก็กลับออกมาไม่ได้ จะตัดเข้าหาทางแต่มันก็หลงเข้าไปเรื่อยๆจ้ะ
ครับ คือป่าตรงนั้นมันเป็นป่ารกทึบคือแบบ มันยากแก่การที่จะกลับหรือว่ามันเพราะอะไรทำไมเคยเข้าไปในป่านั้นมาก่อนไหม
เคยค่ะ
อ้าวแล้วก็ออกมาได้แต่ทำไมครั้งนี้มันเพราะอะไรเข้าไปแล้วถึงออกมาไม่ได้ฮะ
ได้ ก็คงจะผิดป่าอะไรอย่างนี้นะคะ
ผิดป่า
จ้ะ
ผิดป่ายังไงฮะ
เหมือนว่าเราไปบ่นไปพูดที่สิ่งที่ไม่ดี มันก็
ในป่าเหรอครับ
จ้ะมันก็เลยหลงเข้าไปข้างในเรื่อยๆหาทางออกไม่ได้
ขอโทษนะฮะไอ้ที่บอกว่าไปผิดป่าพูดจาไม่ดีที่อยู่ในป่าเนี่ยไปพูดอะไรใครเป็นคนพูด
<laughs> ก็ แม่นี้พูดเองค่ะ
บอกว่าไงพี่แดงพูดว่าอะไร
บอกว่า เวลา ไป แบบว่ามันมีเครือมีอะไรก็เดินไปเตะสะดุดมั่งเดี๋ยวกูฟันเลย ไม่รู้จะ
อ๋อ มันขึ้นในขวางทางกู
มีอะไรนักนมนักนะจ้ะทำไมขวางทางกูจังเงี้ย
คือ ขออนุญาตว่ามัน
เป็นเครืออะไรนะ
เป็นเถาวัลย์แต่ไม่ทราบว่าเป็นเถาวัลย์อะไรนะครับ
แต่เครือมันใหญ่
อ๋อเป็นเครือเถาวัลย์แบบใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับเป็นใหญ่บ้างเล็กบ้างก็มันเหมือนใยแมงมุมอะไรมันนะครับ
ครับ
ซิดไปฟันไปก็รอดไปก้าวไปเสร็จปุ๊บก็ไม่พ้นก็สะดุดล้ม ก็ออกอุทานว่าเอ๊ะอะไรจะติดอะไรนักหนาเดี๋ยวจะมีดฟันเลยครับ ก็พอแล้วก็มุดไปอีกประมาณสัก ประมาณสัก200 เมตรครับมันเป็นอุโมงค์ลอดไปไงก็ไปโผล่อีกทีนึงก็อุ้ย
ครับ
มันหลุดไปแล้วนะครับ
คือมันเอ้าทางออกมันหายไปไหนวะอย่างนั้นเหรอฮะ
ไม่ทราบนะครับครับผมมันหลุดออกไปจากตรงนั้น
คือ ปกติแล้วตัวพี่เองเคยเข้าไปป่านี้ไหม
ไม่ครับ
ไม่เคยแต่ตอนที่เดินเข้ามาเนี่ยเราก็มาตามทางคือมันมีทางเข้าเดินเป็นทางลำทางเข้าไปอย่างนี้ถูกไหมฮะ
ไม่อยู่ ใช่ครับ
คือเราก็เดินตามทางเข้าไป
ใช่ครับ
ก็ไปลัดเลาะลัดเลาะไปมุดผ่านเถาวงเถาวัลย์เสร็จปุ๊บอ้าวทางข้างหลังที่เราเดินมามันหายไปแล้ว
ครับมันหลุดไปแล้วครับ มันหาทางออกไม่เจอแล้วครับตอนนี้
ตอนนั้นเห็นบอกมีสุนัขไปด้วย
มีครับผม
กี่ตัว
3 ตัวครับ
3 ตัวจริงๆแล้วทั้งหมดทำงานอะไรกัน
ทำ
ก็ส่วนใหญ่ก็เป็น
ก่อสร้าง
ก่อสร้างแล้วก็เกษตร
แล้วก็
ทีละคนทีละคนอะไรนะฮะ
เกษตร ก่อสร้างค่ะ
ทำก่อสร้างกัน
จ้ะ
นะครับแล้วโบ๊ทล่ะฮะโบ๊ทเด็ก 13 14
อ๋อโบ๊ทเรียนหนังสืออยู่ค่ะ
แต่เป็นหลานเรา
จ้ะ
ก็เลยชวนกันเข้าไปด้วยกัน
ไม่ได้ชวน <laughs> เขามาขอไปด้วย
มาเวิร์กออกไปด้วย
เขาถามว่าน้าจะไปไหนบอกจะไปเก็บเห็ดกัน
จ้ะ
ขอโบ๊ทไปด้วยคนนึง บอก แล้วน้าจะไปกลับหรือว่าจะไปนอนบอกว่าไปกลับห่อข้าวไปนิดนึงกินพอเรากินตอนบ่ายแล้วเราก็จะ กลับย้อนกลับกัน
อ่ะโอเคเข้าใจแล้วทีนี้พอหลังจากนั้นเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยหมาอีก3 ตัวปรากฏว่าหันกลับมาทางที่เราเดินมาเนี่ยข้างหลังเนี่ยมันเป็นทางที่เราเดินไปมันหายไปแล้ว
ครับ
ทำยังไง
ก็เดินหาทางใหม่ไปเรื่อยๆเดินเพื่อจะหาทางออกให้ได้
ตอนนั้นที่หายไปตอนกี่โมงเข้าไปกี่โมงป่านั้น
ไป
3 โมงเช้า
3 โมงเช้าหรือเย็น
3 โมงเช้าครับ
3 โมงเช้า ทีนี้ก็เดินอยู่ในนั้นเลยคราวนี้วนเลย
ใช่ครับ
จนกระทั่ง ตกดึก กลางคืนคืนแรกเลย
ใช่ครับ
นะฮะ รู้สึกไหมว่าวันนั้นคือเราแย่ละคือเราหลงป่าละ
รู้สึกแล้วครับ
สิ่งที่เราทำเราทำอะไรครับ
ก็คือหาที่พักอย่างแรกครับ ก็หาที่พักก่อไฟ รู้แล้วว่ายังไงเราก็กลับไม่ได้อยู่แล้ว เช้าอีกทีนึงเราก็วางแผนกันว่า เอ๊ะ เช้านี้เราจะไปยังไงดี ขออนุญาตคำว่าใช้เหรียญมีเหรียญ5อยู่เหรียญหนึ่งครับ
เหรียญ5อยู่เหรียญหนึ่ง
ครับผมโยนขึ้นเสียงดวงว่า ขอเจ้าป่าเจ้าเขาจะให้ลูกไปด้านซ้ายหรือขวา ถ้าออกขวา ก็ให้ออกโป้ถ้าไปซ้ายก็ให้ออกก้อย
อ๋อใช้เหรียญ
ใช่
ทายเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับผม
เหรียญ5 เหรียญเดียวที่ติดตัวอยู่
มีเหรียญ ครับผม
ยังไงต่อฮะ
ก็เสี่ยงทายไปซ้ายไปขวาก็วันแรกก็ไปด้านซ้าย
เราก็เดินออกซ้ายกันเลย
ครับออกซ้ายก็
ใครเป็นคนคิดไอ้เจ้าเสี่ยงทายนี้
แฟนครับผม
พี่คิด
ครับ
แล้วทุกคนเห็นด้วยไหม
เห็นด้วยครับ
ปรากฏได้มาปุ๊บออกซ้ายเลย
ครับผม
เดินกันเข้าไปอีก
ครับผม
เสี่ยงเดินเข้าไปอีกยังไงต่อฮะ
ก็วนกลับมาที่เดิมเหมือนเดิม
ฮะ
ก็กลับมาที่เดิมเหมือนเดิมอีก
แล้วพี่รู้ได้ไงว่าตรงจุดนั้นเป็นจุดเดิม
ก็ทำตำหนิไว้ครับ
เฮ้ย พี่ทำตำหนิเอาไว้ตรงจุดที่พี่ดีดเหรียญเนี่ยนะ
ใช่ครับ
แล้วพี่ก็ออกซ้ายแล้วพี่ก็เดิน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 ไปใช่ไหมซ้ายใช่ไหม
ครับผม
ซ้ายเสร็จปุ๊บเดินเดินเดินไปนานไหม
ก็ไปร่วมวันนะครับ
รวมวันแล้วมันก็วกกลับมาตรงจุดเดิมที่ทำตำหนิเอาไว้เนี่ยนะ
ใช่ครับ
เฮ้ยนี่ผมนึกว่าผมดูแต่ในหนังนะเนี่ย
นี่เป็นเรื่องจริงครับผม
พี่มั่นใจพี่กลับมาตรงจุดเดิมนะ
ใช่ครับเพราะว่าเราทำตำหนิที่เราพักเรามีต้นไม้ต้นใหญ่แล้วก็ทำใช้ขออนุญาตครับว่าใช้มีดบากไว้นะครับ
บากมันเป็นรอยไว้เลย
ใช่ครับ
แล้วก็เดินตามที่เราเสี่ยงทายนี่แหละโยนเหรียญ
ครับเดินตามเสียงท้ายไปเรื่อยตามล้อเขาลูกเขาไปก็มันลงที่เดิมนะครับ
นี่คือวันไหนวันแรก
วันแรกนะครับ
วันแรกเลยนะ
ครับผม
กลับมาตรงจุดเดิม
ครับ
ตกดึกคืนนั้นทำยังไง ก่อไฟ
ก่อไฟนอนอย่างเดียว
ก่อจากอะไรไฟ
ก็มีไฟแช็กหนึ่งตัวครับผม
พี่สูบบุหรี่
ครับผม
ไม่ดีนะครับเลิกซะ
ก็ตั้งแต่วันนี้ก็ไม่เคยสูบเลยครับ
ไม่เคยสูบแล้วนะดีมากครับเอาไฟแช็ก
ครับผม ครับผม
นะฮะที่สูบบุหรี่เนี่ยแหละจุด
ครับ
ใช้อะไรมาเป็นฟืน
ก็ไม้ตามป่าไม้ให้เศษไม้แห้งๆอะไรครับมาก่อขึ้นครับ
ตกดึกบรรยากาศมันเป็นยังไง
เย็นครับมีลมโชกแรงเย็นมากครับ
มองเห็นหน้ากันไหม ถ้าไม่จุดไฟเนี่ยเห็นหน้ากันไหม
ไม่เห็นแล้วครับ
คือมันมืดมืดเหมือนกับ เหมือนคนตาบอดเลยงั้นป่ะ
ใช่ครับ
แสงพระจันทร์ที่ลงมาก็ไม่เห็นเหรอ
ก็คืนไหนถ้าเดือนสว่างก็จะมองเห็นถ้าตรงไหนไม่สว่างก็มองเห็นแต่ดาวอย่างเดียว
อ๋อเหรอฮะ
ครับผม
ก็คือหน้าเนี่ยเรามองกันเนี่ยแทบจะมองไม่เห็นเลยกลางคืน
ไม่เห็นเลยครับมองไม่เห็น
ทานอะไรกันตอนอยู่ในป่า วันแรกเลยนะ
ก็มีข้าวกระติบเล็กๆกระติบนึงครับ ที่อย่างที่ห่อไปจากบ้านครับ
ทำไมถึงห่อบังเอิญห่อไปหรือว่ายังไง
ก็ห่อไปกะว่าไปเช้า บ่ายๆเย็นเราก็จะกลับบ้านอยู่แล้ว
ก็กะเอาไปกินกันในป่านั่นแหละ
ครับผม
ปรากฏว่า
แต่ว่าก็กลับไม่ได้ก็หลงอยู่ใน
โอเคก็คือกินข้าวที่เอาเตรียมไปแล้วกินอะไรกันอีกฮะนอกจากข้าวอันนั้น
กิน ผลไม้ที่ เหมือนกระรอกกระแตอะไรมันกินสัตว์ที่กินได้มันร่วงลงตามพื้นแล้วก็ไปเก็บมากินกัน เพราะกินไปก่อนมันไม่มีอะไรกินแล้ว
ก็อย่างเช่นก็มีลูกกระท้อนมะไฟอะไรประมาณนี้นะครับ
ครับแต่ไม่ได้เด็ดจากต้นแต่มันคือผลไม้ที่สัตว์ทั้งหลายเนี่ยที่อยู่ในป่าเนี่ยมันไปแทะมันไปดึงลงมากินกันแล้วมันก็ตกตามพื้นเราก็ไปหยิบมากินซะ
แล้วก็ ไม่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ประทังชีวิตไปก่อน
ใช่ครับ
โอ้โหพี่สติดีมากเลยนะ แล้วทำไมถึงไม่คิดจะไปหาไอ้พวกผลไม้มันไม่มีหรือว่ายังไง
ไม่มีครับในป่าแถบนั้นก็มีที่มองเห็นก็คือต้นกระท้อนแล้วก็มะไฟ แล้วก็ตามลำธารก็มีกล้วยครับผมมีปีกล้วยแล้วก็มีกล้วยแล้วก็มีหยวกกล้วยแค่นั้นแหละครับ
อ่า ครับแล้วกล้วยนี่คือกล้วยมันติดอยู่ในต้นเลยหรือว่าไง
ติดอยู่ในต้นครับผม
แล้วก็ไปเด็ดมากินไหม
กินครับ
น้ำก็มีลำธาร
น้ำก็ลำธารเกิดก็ไม่เยอะเป็นบวกเล็กๆแล้วก็ไปกรอกมาจากมีขวดพลาสติกขวด2ขวดนะครับเนาะ
อืม
แล้วก็ทำการก่อไฟแล้วก็ ก่อไฟอยู่ตรงนี้น้ำก็ตั้งไว้ให้ระอุก่อนค่อยมากิน
อ๋อคือเราใช้ไฟแช็กนั่นแหละจุดก่อไฟแล้วเอาน้ำเนี่ยมาต้
ครับผม
มใส่
เป็นขวดพลาสติกครับผม
ขวดใส่ต้มใส่ขวดพลาสติก
ครับผม
เอาขางไว้ค่ะไม่แบบมันไม่ได้ตั้งกองไฟเอาแบบเปลวไฟให้มันร้อน
เอา ไม่ ถึงตั้งกองไฟเอาเปลวไฟเอา กองไฟอยู่ลักษณะนี้ก็ตั้งไว้ข้างๆกับเปลวไฟ
ให้มันร้อน
ให้มันร้อนก่อน
โห คือก็ทำทุกวิถีทางนะฮะคือเราก็เกรงว่าไอ้น้ำที่อยู่ในลำธารมันอาจจะแบบ
ครับ เพราะน้ำตรงนั้นก็เป็นน้ำที่เศษใบไม้เน่าอะไรประมาณนี้
เศษใบไม้เน่ามันก็อาจจะมีพวกเชื้อโรคเชื้อปนอยู่
ครับ
พี่ก็ใช้วิธีจุดกองไฟตรงกองนี้แหละเนี่ยกองนี้นะฮะนี่กองนี้นะเสร็จปุ๊บเอาขวดน้ำตั้งไว้ข้างๆนี้ให้ไอความร้อนเนี่ยมันโดนขวดซะ
ครับ
ถูกไหมฮะมันจะได้แบบทุเลาไอ้พวกเชื้อโรคได้บ้าง
ครับ ใช่ครับ
ไม่ได้ไปต้มเพราะมันต้มไม่ได้ไม่รู้จะใส่อะไรต้ม
ไม่ครับ
ตอนนั้นถามจริงๆเหอะ คิดไหมว่าเราจะมีชีวิตรอดออกมา
ไม่ ก็ความรู้สึกลึกๆเลยครับแรกๆ 2-3 วันแรกก็คิดอยู่ว่าจะออกได้ แต่พอมาวินาทีสุดท้ายก็คือวันที่6ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะไปเจอครับ ตอนประมาณสัก เที่ยงวันจะบ่าย ผมก็จะเริ่มนะครับเริ่มที่จะหมดสติออกไปแล้วว่า คือชีวิตนี้ก็คง ตายไปแล้วครับ
คือตายแล้ว
ครับผม พอเจ้าหน้าที่มาเจอก็เสร็จปุ๊บก็ ว่าโอเคเราได้เกิดใหม่แล้วนะครับ
ระหว่างที่พี่พูดกับผมอยู่พี่ร้องไห้
ครับผม
ผมขอโทษด้วยนะฮะที่ทำให้พี่ต้องกลับไปรู้สึกถึงเหตุการณ์ณวันนั้นอีก
ครับ
แต่สิ่งที่พี่กำลังเล่าผมแค่อยากจะให้คุณผู้ชมทุกท่านที่ได้ดูอยู่ อยากได้รู้ว่าคนเราเนี่ยถ้ามีสตินะฮะผมบอกเลยว่า เรารอดได้
ครับ
นะครับนี่เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะฮะที่ น่าชื่นชมในสติของพวกพี่ๆที่มีกันอยู่
ครับ
นะครับคือเขาบอกเขาเหมือนเขาตายแล้วเขาเกิดใหม่ เห็นบอกว่าก่อนนอนต้องสวดมนต์กันทุกคืน
ใช่ครับ
จ้ะ สวดมนต์ภาวนาให้ตัวเองออกจากป่าได้มาหาลูกหาพ่อหาแม่หาครอบครัวที่เขารอเราอยู่
ครับ ขออนุญาตถามทางลูกสาวนิดนึงลูกสาวไม่ได้เข้าไปด้วยพ่อหายไปกี่วันแม่หายไปกี่วันทำให้เรารู้สึกว่า เขาต้องอยู่ที่ไหนสักแห่งตอนแรกรู้ไหมว่าเขาหลงป่าเขาติดป่า
คือเมื่อวันที่12ที่เขาขึ้นไปอะค่ะในช่วงประมาณบ่ายสามเขาได้โทรหาหนูว่าเขากำลังกลับแล้วหนูก็คิดว่าคือปกติเขาก็ไปเช้าเย็นกลับตลอด
ครับ ครับ
จน คือมันผ่านไป ตอนประมาณ5 โมงเย็นหนูก็เลยว่าเอ๊ะทำไมเขายังไม่ถึงหนูก็เลยโทรกลับไปว่าจะถามว่าถึงไหนแล้วแต่คือมันติดต่อไม่ได้แล้วค่ะ
ครับ
จนวันที่13แม่โทรมาบอกว่าแม่หลงป่าแล้วนะออกไม่ได้
อืม
หนูก็เลยไปแบบไปบอกลุงว่าแม่แบบหลงป่าแล้วแล้วลุงเขาก็เลยขึ้นไปค้นหาค่ะ
ครับ
ค้นหาแบบ คือลุงอ่ะค้นหาอยู่2 วันก่อนที่จะแจ้งเจ้าหน้าที่อะนะคะพอคิดว่าจะเจอแต่มันไม่เจอหนูก็เลยแบบเอ๊ะทำไมค้นแบบปกติคือถ้าเขาหายไปหลงไปแค่วันเดียวอะไปตามก็เจอแต่คราวนี้มันไม่เจอหนูก็เลยแบบแจ้งเจ้าหน้าที่
อืม
เพื่อแบบค้นหาดีกว่าค่ะขอกำลังเจ้าหน้าที่มาค้นหาค่ะ
ครับผมหลังจากนั้นก็เลยมีการระดมกำลังกันไปตอนนั้นห่วงพ่อแม่เราไหมญาติเราโอ้โหเข้าไปอยู่ในนั้นทั้ง 4คน
ใช่ค่ะ ห่วงตั้งแต่เขาติดวันที่2ค่ะ
แล้วพอ6วันอ่ะคือ6วันแล้ววันนั้นขอโทษพี่ขอโทษคำถามนี้จริงๆนะตอนนั้นคิดว่าพวกเขายังอยู่กันไหม
คือตอนนั้นมันมีคือช่วงวันที่5ที่ คือคิดว่าแบบ หนูคิดมาตลอดอะค่ะว่าเขาจะยังอยู่ เพราะหนูยังมีความหวังอะค่ะว่าเขาจะต้องกลับมาหาหนู คือหนูรอเขามาตลอดรอทุกวัน คือกินไม่ได้นอนไม่หลับตลอด6 วันที่ผ่านมา
อือฮึ
จับผู้หญิงว่า
ก็ คนทางบ้านลูกสาวนะฮะรอพ่อรอแม่รอป้า แต่แน่นอนนะครับว่าสุดท้ายแล้วอย่างที่บอกไปครับว่า สติ ของพวกเขาเหล่านี้ถือว่าดีสุดๆเป็นสิ่งที่ต้องน่าชื่นชมนะฮะ แล้วก็แน่นอนครับว่าสตินี่แหละครับทำให้เขารอดมาได้เดี๋ยวช่วงหน้านะครับเรามาพูดคุยกันต่อนะฮะ ถึงกรณีที่เขาได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์ครั้งแรกเขาเป็นยังไง และทำไมก็ถึงตัดสินใจจุดไฟเพื่อที่จะให้มีสัญญาณบอกไปแล้วมันไป match กันตรงไหนทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยไปเจอเขา ภาพบรรยากาศเจ้าหน้าที่ที่เจอพวกเขาครั้งแรกโอ้โห ดีใจเหมือนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ กลับมาสู่รายการโหนกระแสคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้ระหว่างพักเบรกไปนะฮะก็จะมีคนเนี่ยสอบถามเข้ามาบอกว่าเอ๊ะทำไมถึงไปถามป้าเขาว่าครั้งแรกที่ไปเข้าป่าหาเห็ดเนี่ยไม่มีเงินซื้อเห็ดเหรอ คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องอธิบายให้ฟังอย่างนี้นะครับว่า ที่มาที่ไปของการต้องเข้าไปอยู่ในป่าในครั้งนั้นน่ะเนื่องจากป้าแกเองเนี่ยเล่าให้ผมฟังตอนต้นรายการอยู่แล้วว่าก่อนเข้ารายการนะครับบอกแกเนี่ยไม่มีตังค์คุณหนุ่มแล้วมีคนเอาเห็ดเนี่ยมาขายแกแล้วแกไม่มีตังค์ซื้อมันเป็นที่มาที่ทำไมแกถึงเนี่ยต้องเข้าไปในป่าเพื่อไปหาเห็ด ที่ผมถามไปว่าป้าไม่มีตังค์เหรอครับเพราะว่าป้าแกไม่ได้ตอบผมก็เลยถามย้ำให้ว่าแกไม่มีตังค์เหรอถึงได้เข้าไปหาเห็ดซึ่งแกก็บอกว่าใช่เพราะว่ามันเป็นข้อเท็จจริงที่แกพูดมาแล้วแต่บางคนอาจจะรู้สึกว่าสิ่งที่ผมถามไปเนี่ยมันกลายเป็นว่าผมไปถามแบบแทงความรู้สึกป้าอีกอะไรเงี้ยบางที ต้องดูแบบโลกเทาๆบ้างนะฮะบางทีก็ยังสวยมากเกินไปเอ้าโอเคผมมาคุยกันต่อหมา3ตัวนะครับที่เข้าไปกับเรา นะฮะหมา3ตัวที่เข้าไปกับเรามันอยู่กันยังไง
มันก็เรากินอะไรมันก็กินด้วยอะค่ะ
เรากินอะไรมันกินด้วย
จ้ะ
แล้วระหว่างที่เราอยู่เนี่ยเขาไม่เดินไปนู่นไปนี่วิ่งไปไหนยังไงอะไรยังไงเหรอฮะ
ไม่ไปค่ะแบบมันกลัวมันอยู่แต่กับเจ้าของ มันไม่กล้าจะไปไหน
ครับ มีเจ้าหน้าที่เขาใช้ปืนเนี่ยนะฮะยิงเพื่อให้สัญญาณ ในระหว่างที่พวกพี่ๆหายไปเนี่ยนะฮะ ได้ยินเสียงไหม
ไม่ได้ยินค่ะ
ไม่ได้ยินเลย
จ้ะ
โอ้โห
ไม่เคยได้ยินเสียงแม้แต่เขาว่าเขาเอาฮอไปล่อนหาแต่ก็ไม่ได้ยินเสียงเสียงเครื่องบินก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรก็ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินอะไรเลย
จ้ะ
นะฮะทีนี้คุณป้าครับ ตอนนั้นที่อยู่ในป่ากันเนี่ย ป้าเป็นห่วงอะไรมากที่สุด
เป็นห่วงลูกห่วงพ่อแม่และครอบครัวค่ะ
นึกถึงแต่ลูกนึกถึงแต่พ่อแม่
ค่ะ
ถูกไหมฮะว่าเราจะได้กลับออกไปไหม
ค่ะ
แล้วทำไมพี่ถึงตัดสินใจที่จะเอาไฟแช็กจุดบอกสัญญาณครับ
ก็คือ สุดท้ายแล้วยังไงก็ออกไม่ได้ <coughs> ก็ได้ยินเสียงฮอแฟนแกได้ยินเสร็จปุ๊บ ในเวลานั้นผมก็ยังนอนนิ่งอยู่ ครับพ่อลุกได้แล้วเราตายไม่ได้ลูกเรารออยู่ คนลุกขึ้นมาก่อไฟกันเสร็จปุ๊บ ก็มีเฮลิคอปเตอร์ลำนึงบินผ่านไปก่อนนะครับ เอาช่วยกันก่อไฟแค่ใหญ่ให้ใหญ่ขึ้นจากกองเดียวก็แยกเป็นสองกอง แล้วพอลำที่สองก็บินผ่านปุ๊บ ก็ผ่านไปแล้วครับวนกลับมาเสร็จปุ๊บก็มาวนวนวนเสร็จ เขาก็เห็นแฟนก่อนว่า เขาก็มีเสียงจากฮอลงมาข้างล่างบอกใช่คุณวิโรจน์ไหมน้องบอสไหม
ก็เห็นควันไฟ
เห็นควันไฟบอกใช่ครับใช่ถอดเสื้อออกแล้วก็ยกมือให้พี่ด้วย
ครับ
ผมก็ยกมือโบกมือในเวลานั้นก็คือ
เนี่ยตอน
เนี่ยครับเดี๋ยวลองฟังเสียงกันนะฮะ
ครับนี่นะ
เนี่ยแหละครับ ก็คือเป็นวินาทีนะฮะที่ทางทหารเขาเข้าไปช่วยเหลือ
ใช่ครับ
นะครับ ในตอนที่เราได้ยินเสียงคอปเตอร์ครั้งแรกเรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็ ชื่นขึ้นใจดีขึ้นมานิดนึงว่ายังไงเราก็ น่าจะมีคนมาช่วยเหลือแล้วละ
ครับ
แต่ว่า ในช่วงเวลาวิกฤตตรงนั้นก็คือทำไงเราจะเห็นเขาเขาจะเห็นเรา
ครับ
ก็พยายามถอดเสื้อโบกแล้วโบกแล้วเขาก็ไม่เห็นเอาแฟนก็บอกก่อไฟดีกว่าก่อกองแรกก็ไม่โตเท่าไหร่ขยายอีกกองนึงให้โตขึ้นเอาไฟใส่เยอะเยอะ
วันนั้นก่อไฟถึง3
เขาจะได้เห็น
กอง
ครับ
ก็ขยายออกไปเรื่อย
ครับ
แล้วก็เวลาเห็น มันแบบเขาล่อนมาใกล้ๆแล้วก็ร้องร้องบอกว่าช่วยด้วยช่วยพวกเราด้วยพวกเราหลงป่า
ครับนี่คือควันไฟนะฮะ
ใช่ครับ
ถูกไหมครับเนี่ยนะฮะ ทีนี้ผมขออนุญาตถามถึงเรื่องของสัตว์ป่าบ้างเข้าไปตอนที่เราติดอยู่ข้างในย้อนกลับไปเนี่ย เราไปเจอพวกสัตว์ป่าพวกอะไรยังไงบ้างไหมครับ
ได้ยินแต่เสียงค่ะเสียงช้าง แล้วก็ร่องรอยของช้างกับกระทิง อยู่ใกล้ๆนั่นแหละอยู่ไม่ไกล
ครับ
เดินไปก็เจอรอยเจออะไรแต่ไม่เจอตัว เหมือนว่ามีอะไรมาบังเราไว้ ที่เรานอนก็เสียงช้างร้องเหมือนมันจะมาใกล้ๆแต่ก็ไม่มาถึง เพราะว่า
ครับ
พอตอนเช้ามาเราก็ พอเห็นแสงสว่างแล้วเราก็ไปพากันเดินอีก
ก็เดินต่อไปอีก
จ้ะไม่ต้องหยุด
แล้ว เราหลุดจากไอ้ตรงเขาวงกตนั้นมาได้ยังไงฮะเพราะเมื่อกี้ตอนที่พี่บอกมาก็คือว่าพี่ทอยเหรียญนะฮะหัวไปขวาซ้ายไปก็ก้อยไปซ้ายปรากฏพอไปซ้ายแล้ววนกลับมาเดินทั้งวันนะฮะกลับมาเป็นจุดเดิม
ครับผม
ที่พี่กากบาทที่ต้นไม้เอาไว้
ใช่ครับ
แล้วทำยังไงถึงหลุดจากตรงนั้นไป
เดินตามตะวัน
เดินตามตะวัน
จ้ะ
ทำไมเดินตามตะวัน
ก็บอก เห็นบอกตะวันอยู่ตรงนู้นบ้านเราต้องอยู่ตรงนู้น เดินออกตามหาทางบอกว่ามันต้องมีทางจนได้เพราะว่า ตะวันอยู่ตรงนู้นเราต้องเดินต่อไปแล้วไม่เดินไปทางไหนตะวันขึ้นทางไหนเราเดินไปทางนู้นเจอบ้านใครก็ช่างถึงไม่ใช่บ้านเราเราก็ต้องไปเดินไปให้ถึง เผื่อไปเจอคนแล้วจะได้ขอความช่วยเหลือจากเขาถ้าเราอยู่กับที่
อืม
ไม่เจอใครเราก็ต้องตาย
ครับ
ออกไม่ได้ แล้วก็ไม่มีอาหารกิน
ฮะ บนบานศาลกล่าว เราบนใครไว้
บนเจ้าป่าเจ้าเขาจะให้หัวหมูเขาหัวนึงเหล้าขวดนึงข้าวกระติบนึง
อืม ครับ
จ้ะแล้วก็มีบุหรี่อีก2 ตัว
ครับ
บอกเขาว่าถ้าลูกออกจากป่านี้ได้แล้วลูกจะกลับไปแก้บน
อืม
แล้วก็แฟนเขาก็บนต้นผึ้งบนพระธาตุสีสองลักษณ์นู้นด้วย
ครับ
เพื่อจะให้ออกจากป่าได้บนกันทุกคนพี่สาวก็บน แล้วก็จะให้แฟนบวช
อืม
จะบวชพระออกมาแล้วก็จะบวชให้เขา ถึงเห็นฮอถ้างั้นคงไม่เห็น
ครับ
เพราะว่ามันวันที่6แล้วที่บนกัน ทีแรกไม่ได้คิดบนอะไรกันเลย มีแต่
อืม
สวดมนต์ภาวนาว่าขอให้ออกจากป่าได้ แต่ก็ออกไม่ได้ หมดหนทางทุกอย่างแล้วก็เลย
ครับผม
บอกว่า ขอบนหัวหมูเขาเถอะเพื่อเราจะได้ออก
โอเค ครับเห็นบอกทางพี่เองเนี่ยมีอยู่คืนหนึ่งฝันด้วย
จ้ะ
ฝันว่าอะไรฮะ
ฝันว่ามีชาย4 คนมาล้อมไว้ มาอยู่เป็นจุดๆบอกว่าจะไม่ให้ออกจะไม่ให้ไปไหนแล้ว
อืม ครับ
แต่ในความฝันก็เลยบอกว่า ยังไงก็จะกลับไม่อยู่แล้วจะกลับบ้าน
เขาเหมือนไม่ให้เราออกอย่างเงี้ยเหรอฮะ
จ้ะก็บอกว่าไม่ให้ไปไหนแล้วให้อยู่ที่นี่กัน
โอเค
แต่เราก็ แต่ในความฝันเราก็ว่าเราออกไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ยอมให้เราออก
ครับ
เราก็พยายามหาทุกทางแต่มันก็ เหมือนมีช่องทางให้เราเดิน
อืม
เดินไปมันก็
โอเค
เหมือนเราเดินไปทางตัน
ครับฮะ สุดท้ายจริงป่านั้นมีคนเคยหลงไหม
มี
แล้วเขาออกมาได้ไหม
ออกได้ค่ะ
มีคนที่ก็หลงเข้าไปแล้วไม่กลับออกมาไหม
ก็ไม่เคยมี
ไม่เคยมี
จ้ะ
นะครับอ้าวโอเคเวลาหมดจริงๆนะฮะสุดท้ายนะครับมีอะไรอยากจะขอบคุณใครเชิญนะฮะ
อยากขอบคุณพี่ๆทหารและก็ ผู้ว่านายอำเภอทุกๆคนที่ช่วยเหลือพวกเรา แต่ที่เราเอ่ยมาก็ดีที่เราไม่ได้เอ่ยมาก็ดี ทุกๆท่านที่ติดตามเราอยู่ขอขอบคุณนะคะ พวกเราออกมาได้แล้ว ต่อไปเราก็จะไม่เข้าอีก ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับ เป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆนะครับพี่ครับเป็นกำลังใจนะครับ เอาละครับก็เรียกว่าเหมือนตายแล้วเกิดใหม่นะฮะอย่างที่บอกไว้แต่แน่นอนนะครับว่าทุกอย่างต้องมีสตินะครับในการที่เราต้องเผชิญอะไรกับสักอย่างหนึ่งเนี่ยสติสำคัญที่สุดนะครับวันนี้ขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วคำพูดอะไรที่สัมภาษณ์ไปไม่ถูกหูหรือไม่ดีขออภัยด้วยนะครับ